ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคิวไมค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอ reaction ค่ะทุกคน และก็มาแล้วกับ stage ของน้องสาว BonBonGirls สามหนึ่ง สามในงานเหอหนานทีวีเมื่อวานนะคะ ซึ่งเหอหนานทีวีเมื่อวานเนี่ยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวันเยาวชนแห่งชาติของจีนค่ะ ซึ่งวันนี้มีความสำคัญมากๆสำหรับประเทศจีนนะคะ เขาจะเรียกวันนี้อีกชื่อหนึ่งว่าขบวนการ สี่ พฤษภาค่ะ ซึ่งวันนี้ที่สำคัญก็คือเกิดจากการประท้วงกันของเหล่าเยาวชนค่ะ อายุ สิบสี่ ปีขึ้นไปนะ คือมีเหล่าเยาวชนนะคะ รวมตัวกันกว่า สามพัน คนค่ะทุกคน เพื่อประท้วงเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม แล้วก็ด้านอื่นๆนะคะ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมของจีน และก็ทำให้มีจีน มีการปกครองของจีนมาในแบบปัจจุบันนี้ได้นะ คือมีความสำคัญมากๆนะคะในวันนี้ทำให้เนเน่นะคะ ซึ่งเป็นคนต่างชาติเนี่ยไม่สามารถร่วมแสดงกับสาวๆ BonBonGirls ได้ใน stage นี้นะ ก็คือน่าเสียดายมากๆนะคะ แต่ก็เข้าใจค่ะทุกคน ซึ่งใน stage นี้นะคะ สาวๆ BonBonGirls มาขึ้นแสดงกับเพลง Colorful China ค่ะ คือเป็นเพลงที่สื่อถึงประเทศจีนแบบชัดเจนมากๆ อันนี้เราจะมาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม อันนี้สาวๆลูกกวาดมาในชุดสีขาวบริสุทธิ์เลยนะคะทุกคน อือหือ ฉากข้างหลังคืออย่างอลังการ โอ้ยรองเท้าเป็นรองเท้าบูทอ่ะ รองเท้าไม่เข้าทุกคนรองเท้าไม่เข้า
一帘江南烟雨，独万里塞北黄沙。
โอ้
山河锦绣，淡妆浓抹皆如画。
เพลงจังหวะ
无语这
ค่อนข้างเร็วนิดนึงนะ ตอนแรกคิดว่าน่าจะช้ากว่านี้
脚踏着青砖汉瓦，翩翩少年腹有诗书气自华。一年年
โอ้ยเจ้าเย่อย่างสวย
步入新芽，
ทรงผมทรงนี้
一点点我们长大。古老东方也可以青春焕发。乘着春风再出发，行囊装不下牵挂。
ชอบชุดจั่วเฉียนอะ น่ารักมาก
千年的梦啊，等我们去
จะสังเกตว่าสาวๆมาผมดำกันทุกคนนะคะ
回答。邀约，是小城无年华，
คือถ้าเป็นงานชาติแบบเนี้ย จะต้องผมดำ
不笑谈鲜衣怒马。不是我是当千
โห ฉากอย่างอลังการอะ
悄悄飞入寻常百姓家。
ล้องิวก็มา
美名是离
โอ้ยสุดเฉียน อีจิน
不墨，在世上是不
อือหือ
化学一年
โอ้ย ซี จี คือแบบ
读万里塞北黄沙，山河锦绣，淡妆浓抹皆如画。沐浴着唐风宋雨，脚踏着青砖汉瓦。翩翩少年腹有诗书气自华。
ใช้ได้นะเนี่ย อืม
一年年的入新芽，
เจ๊หลิว
一天天我们长大。不老东方也可以青春焕发。乘着春风再出发，行囊装不下牵挂。千年的梦啊，等我们去
อี้ฝานคือแบบ อย่างสวย
回答。一分三千繁华，若无一壶新茶，不经意来贡献炫彩中华。
ซีหลินคือแบบ ลุคนี้เป็นสาวหวานไปเลยอะ
念着那个他，是否等我剪出西窗下？夜风三千繁华，
ฉากหลังอลังการมาก
若一壶新茶，不经意来贡献炫彩中华。百转千回心中，念着那个他，是否等我剪出西窗下？百转千回心中，
โอ้
念着那个他，是否等我剪出
ความรักอยู่ในใจฉัน
西窗下？
เราว่า อาจจะมีช่วงเวลาซ้อมเต้นกัน อาจจะน้อยนะ ช่วงเวลาซ้อมเต้นอาจจะไม่เยอะนะคะ เพราะว่า เอ่อ ก็มีบางช่วงที่เต้นผิดกันบ้างนะ แต่ว่าก็โอเค อาจจะซ้อมเต้นกันไม่ถึงวันไม่กี่ชั่วโมงด้วยซ้ำมั้งทุกคน stage อลังการมากเลยนะ เบื้องหลัง เบื้องหลังภาพ คือแบบ อย่างสุดอะอย่างสุด แล้วก็สาวๆนะคะ มาในลุคขาวล้วนนะ ก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่าขาวล้วน stage ขาวล้วนของ BonBonGirls ก็เยอะมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีท่อนที่เซอร์ไพรส์กับท่อนที่เป็นการร้องแบบร้องงิ้วนะของ Zhuoxuan กับอี้จินนะคะ ดีงามมากเลยท่อนร้องงิ้วอะ แล้วก็ stage ก็คือก็ดีงามเหมือนกันนะคะ งานใหญ่มากๆ เสียดายที่ Nene ไม่ได้ขึ้นนะ อืมหวังว่าจะมี stage รวมที่ครบทั้งเจ็ดคนเร็วๆนี้นะคะ อย่าทิ้งช่วงนานเพราะว่าใกล้จะ เอ่อ ถึงวันอำลาวงแล้วนะ ก็ยังรอติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคอนเสิร์ตอยู่นะคะทุกคน แต่ก็ยัง ทรงๆเงียบๆอยู่เลยนะ นั่นแหละค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ reaction ในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ดุงดิงดุงดิง เพื่อติดตามคลิปที่มันจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย